ผมอดิศรเพียงเกตครับวันนี้ ลองมาสาธิตตำบักม่วงครับ นี่ นี่มีคน บักม่วงดิบเลยบักม่วงดิบบักม่วงยังมุน มะม่วงอะไรนะ
แก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้น ลูกหนึ่ง ก็ จวนจวนจะสุกแล้วครับ ผมคิดว่า มะม่วงก็เป็น
มะแก้วขมิ้นเป็นสีนี้ไม่สุกค่ะดิบ
นาน แก้วขมิ้น โอ้น้ำดอกไม้มันมีหลายอันนะตอนนี้มะม่วงเยอะ ก็ปกติต้องใช้ พริกแห้ง อันนี้พริกแห้งไม่ทัน <laughs> ใช้พริกแห้งไม่ทันนะครับ
แย่ไม่ทัน
ตำใส่กระเทียมธรรมดาธรรมดานี่แหละ
ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะวันนี้จะมากินฝีมือตำมะม่วงนะคะ
นะ เออ น้ำมะม่วงมะม่วง
ค่ะ
ตำมะม่วง โอ้ เดี๋ยวเราผมจะเปิดร้าน <laughs> ที่ขายได้ตำมะม่วงจะมีผู้ใดมาซื้อวะเนาะนี่ แรกสุดนี่คือน้ำปลาร้าของ อีสานผ้าสวบ
ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะเอฟ
เออ
ซี ลองลองลองเอามาใส่ทำดู
เออ สวบสวบอีสานไปวัดสิแตกนั่นแหละครับ
อ้าว
<laughs> สวบไปว่ากินเป้าสวบเอาดิ ปลาซิ่วไล่สวบแขก ลักษณะมันไปไวๆสวบๆนะครับหนีไปรี่ยุลืมหิน <laughs> นี่ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับ มีน้ำตาลทรายไหม นี่เนาะอันนี้ก็เอาใส่น้ำปลาหน่อย ใส่น้ำปลาน้อยอืม
อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ
น้ำตาลทรายใส่หน่อยเนาะ อืมใส่ไปเลย อันนี้
อันนี้ผงนัว
โอ้คนไหนชอบก็ไม่ชอบแต่ว่าผมต้องใส่
มีน้อยใส่ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่เยอะอร่อยเยอะ
นี่หลายใส่หลาย เออใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับ
กลัวมะม่วงไม่เปรี้ยวก็เติมมะนาวได้นะคะ
ผมว่ามันน่าจะพอดี
ลองชิมดูก่อน
อืม อ่า เดี๋ยวอย่าบังอย่าบัง โอ้
มาทุกครั้งจะตำส้มตำ
ครับมีตำ มะละกอตำบักหุ่งตำทั่ว ตำแตง
วันนี้เปลี่ยน
วันนี้เปลี่ยนเป็น
ตำมะม่วง
ตำมะม่วง น้ำลายมันจะไหลแล้วเนี่ย <laughs> เออเฮ้ยเฮ้ยลงลง เป็นไงเป็นไงชิมดิ
ใช้มือเลยนะคะ
ใช่เลยใช่เลย เป็นไง
อร่อยค่ะ
อ่ะ
แซ่บแล้ว แซ่บหลาย
อืม โอเคเลย
ไม่เติมมะนาวหน่อยเหรอคะ
อืม ให้มันเปรี้ยวมันมันเปรี้ยวอันนี้ เอา มา ตำมะม่วงด้วยกันนะครับ ไลน์มาสั่งเลยนะครับ อืม
หน้าตา
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ยอดครับ จบ โอเคครับ
เป็นการตำส้มตำของท่านอดิศรเพียงเกตนะคะ เอฟ ซี ท่านมาที่เรือนรับรองแห่งนี้นะคะ มาทุกครั้ง ท่านจะตำส้มตำทานเองทุกครั้งนะคะ เอฟ ซี อ่า ทางหลังบ้านก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ท่านนะคะ ท่านมาถึงท่านก็จะตำเอง ก็จะมีส่วนส่วนมากจะเป็นตำตำมะละกอนะคะ ก็จะเป็นตำปลาร้า อืม ท่านตำแล้วก็ทานหมดทุกครั้งนะคะ เหมือนเหมือนเป็นอาหารที่ท่านชอบหรืออะไรยังไงสักอย่างหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็มาก็จะมีซุปมะเขือ เมื่อคืนก็ทานไปสองถ้วยเลยนะคะ ซุปมะเขือชอบมาก บอกอย่างเงี้ยนะคะ คือมาทุกครั้งจะต้องมีซุปมะเขือ ข้าวเหนียวนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ส้มตำ ส้มตำท่านจะตำเอง นะคะ ตำเองทานเองนะคะ เอฟ ซี ก็ เมื่อคืนก็เป็นการเลี้ยงต้อนรับทูตลาวนะคะ เอฟ ซี อ่า ท่านเหมือนตอนนี้เหมือนรักษารักษาการเนาะ ไม่รู้หลังบ้านพูดถูกหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เอ่อ ทูตลาวคนก่อนนะคะ ท่านได้หมดวาระ แล้วก็ได้กลับ ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ท่านทนายสุรชัยไม่ได้ไปส่งท่าน ท่านส่งตัวแทน ไปส่งนะคะ ไปส่งท่าน ที่ขอนแก่นในอาทิตย์ก่อนนู้นนะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนรักษาการนะคะ เอ่อ เห็นบอกว่าน่าจะ รอแต่งตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้หลังบ้านก็ ยังไม่เข้าใจตรงนั้นเนาะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ แต่ถ้า แต่ถ้ามีการต้อนรับหรือ เอ่อ แต่งตั้งอะไร อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหลังบ้านจะนำข่าวสารมาลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ก็ เป็นการตำส้มตำของท่านอดิศรนะคะ ก็หลังจากนี้หลังบ้านก็จะนำภาพ บรรยากาศ การเลี้ยง นะคะเลี้ยงเมื่อคืนเนาะ ก็หลังจากที่ท่านได้ออกรอบตีกอล์ฟนะคะ เสร็จก็มารับประทานอาหารที่เรือนรับรองของสำนักกฎหมายธรรมรังสีเมื่อคืนนะคะ เอฟ ซี ก็ภาพบรรยากาศก็เป็นแบบ พี่น้องนะคะเลี้ยงพี่น้องแบบง่ายๆนะคะ เป็นเป็นการเลี้ยง คืออาหารทุกอย่างเราไม่ได้พิเศษหรือเลิศหรูอะไรนะคะ เอฟ ซี เป็นอาหารง่ายๆเหมือนที่หลังบ้านได้แจ้งไปในคลิปก่อนนะคะ ก็คือ ทุกท่านก็เป็นกันเองเป็นกันเองมากๆนะคะ แล้วก็ คือท่านทานง่ายๆซุปมะเขือลาบหมูข้าวเหนียวอย่างนี้นะคะ คือทุกท่านทานทานหมดนะคะเมื่อคืนซุปมะเขือก็ไม่พอนะคะ เหมือนแบบเราว่าเราทำเยอะแล้วเนาะ แต่ก็ไม่พอทานกันนะคะครั้งหน้าต้องทำเยอะกว่านี้นะคะ เอฟ ซี คงอร่อย นะคะถึงได้ทานหมด เรามาดูภาพบรรยากาศงานเลี้ยงเมื่อคืนกันนะคะ เอฟ ซี เมื่อคืนไม่ได้ลงนะคะ ต้องขออภัยด้วยเอามาเก็บตกให้ช่วง กลางวันวันนี้นะคะ เอฟ ซี เราไปดูภาพกันนะคะ
เชื่อมต่อจุดขายในวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเป็นเป็น vision ที่ดีผมผมก็ชื่นชมนะครับชื่นชมมาก คิด ที่จะเอาเป็นต้นแบบในการพัฒนา นะครับ ผมว่าเขาก็คิดหนักอะคิดหนัก อืมแต่จะคิดเป็นหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
อ๋อมันคิดหรอก
ก็แสดงความยินดีกับท่านทูตด้วยนะครับท่านอัครราชทูตนะครับคณะนะครับที่ที่ มุมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องเรานะครับไม่ว่าจะจะอยู่ในประเทศลาวเองอยู่ในประเทศไทยนะครับ หนองคายนี่อ้าปากหวอจริงฮะ น่านเองเนี่ย น่านแพร่พะเยาเชียงราย ก็เลยต้องคิดหนักครับคิดหนักที่จะเชื่อมกับกับกับทางลาวให้ได้ สิ่งหนึ่งที่คิดขณะนี้ก็คือทำให้เป็น เขตพัฒนาพิเศษเป็นพื้นที่ พัฒนาพิเศษสี่จังหวัดประชากรสามล้านกว่านะตอนนี้กำลังศึกษาครับพม่ามาช่วยครับ เมื่อก่อนพม่าลบเรานะตอนนี้เราต้องเอาพม่ามาเป็นหลังพิงหลังพิงเพราะว่าถ้าเขาคิดว่าเขาจะลงตรงนี้แล้วผ่านไปอันดามันใช่ไหมเรื่องอะไรเขาจะอ้อมนู่นใช่ไหมครับ อันนี้มันก็เป็นความท้าทายหนึ่ง และที่สำคัญเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ที่ส่งไป จีนนะครับออกจากอ่าวเบงกอล ออกจากอ่าวเบงกอลเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสมากอันนี้ก็เป็นวิธีการซึ่งซึ่งเรามองว่าในอนาคตถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยภูมิภาคเรานะครับไม่ว่าจะเป็นจุด ล้านนาตะวันออกตรงนั้นนะครับเข้ามาอุตรดิตถ์ ที่เขาจะทำเชื่อมเข้ามานะครับผ่านทางด้านซีกซีกทางอีสานเราเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสมาก ปีหน้านะครับถ้าสมมติเพื่อไทยเราเป็นรัฐบาลเนี่ย ไอ้จุดเชื่อมต่อระหว่าง รถไฟ จีนลาวไปเขมรเนี่ยนะครับ ทุกคนคิดใหม่เลย อันนี้สส หนองคายคิดนะผมฟังแล้วผมมีความสุขมากสสหนุ่มๆคิด ก็ต้องอาศัยทาง
เออ
ท่านทูตด้วยนะครับ ต่อไปเราเชื่อมต่อกันในเรื่องของ
เออ เออ
connectivity อย่างนี้ แล้วก็หนองคายเนี่ย
ใช่ควรจะสร้างที่หนองคายเชื่อมกันไว้ก่อน
หนองคายนี่เขาบอกเขาจะประกาศเป็นจังหวัดปกครองพิเศษนะ
ใช่ อืม
เป็นท้องถิ่นพิเศษ ผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ เป็นเหมือนพัทยา เป็นเหมือนกรุงเทพนะครับเลือกผู้ว่าเอง
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับ ก็แสดงความยินดีครับ ที่พูดอย่างนี้เนี่ย อยากให้ท่านเห็น ใจกับประเทศไทยบ้างนะครับ
อ่า อ่า
โปรดอย่าทิ้งเราไปไกลนะ
อ่าเดี๋ยวเราตามไม่ทัน
เดี๋ยวเราจะตามไม่ทัน ครับก็แสดงความยินดีนะครับ กับที่ท่านได้มีโอกาสทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ และก็ผมหวังว่า มิติความผูกพันของเรานะครับ ระหว่างไทยลาวเนี่ย มันก็จะมั่นยืน มั่นยืน
อืม
นะครับ มั่นยืน มั่นยืนเหมือนที่เราได้ประกาศกันไว้ตลอดไป ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
เป็นภาพบรรยากาศนะคะ บางช่วงบางตอนของงานเลี้ยงต้อนรับ ทูตลาวเมื่อคืนนะคะ เอฟ ซี ก็ ภาพบางช่วงบางตอนเราก็ไม่สามารถที่จะเอา มาลงตรงนี้ได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า แต่บรรยากาศบรรยากาศในงานเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นที่แบบว่าเรียบง่าย แล้วก็ทุกคนเป็นกันเองนะคะ คืออยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ ทุกคนมาก็คุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่าเคยมารับประทานอาหารที่เรือนรับรองแห่งนี้หลายครั้งแล้วนะคะ ทุกท่านทำงานด้วยกันก็ อบอุ่น ประสานงานกันตลอดนะคะ เอฟ ซี ก็ เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ กล่าวต้อนรับ ทูต นะคะ ทูตลาวประจำประเทศไทยนะคะ เอฟ ซี ถ้าหลังบ้านเอามาพูดหรือเอามาลงในครั้งนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็ คลิปนี้นะคะ หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้นะคะ เอฟ ซี เป็นการ ต้อนรับนะคะ ต้อนรับทูตลาว แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันของผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ แต่บรรยากาศโดยรวมนะคะหลังบ้านทนายลุงพลต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอามาลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะคะ หลังบ้านทนายลุงพลสวัสดีค่ะ